สวัสดีค่ะคุณปิงค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยก็ต้องเรียกได้ว่าพักฐานตามบรรยากาศตลาดต่างประเทศเช่นกันเนาะ
ครับครับ ก็ มันก็เป็นอย่างที่พี่ม่อนได้รายงานให้คุณผู้ชมฟังนะครับมันมีประเด็นที่ทำเซ็นคำสั่ง
ค่ะ
ประธานาธิบดีในการที่ให้แบนนะบริษัทของ บริษัทของจีนนะครับไม่ว่าจะเป็น SMIC
อืมเซมิคอนดักเตอร์
CNOOC นะ SMIC นี่จริงๆแล้วเล็งไว้ตั้งนานแล้ว
ฮะ อ๋อฮะ
นะครับ ก็ จริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ตลาดจะลงมาด้วยเรื่องนี้คือน่าเอานะเพราะว่าหลังจากที่เป็นโจไบเดนปุ๊บก็เชื่อว่า การแบนรอบนี้เนี่ยคำสั่งตรงนี้น่าจะถูกเรียกได้ว่ายกเลิกไปนะครับก็น่าจะเรียกว่ามีการแค่ฟาวไปนะครับ อย่างไรก็ตามในช่วงนี้เนี่ยการปรับฐานของตัวตลาดหุ้นไทยมันเป็นไปทั้งภูมิภาคนะครับการลงมันเลยไม่ได้ดูน่ากลัว นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างประเทศเป็นหลักอย่างที่เราได้เห็นนะครับแล้วในเดือนหน้ามันจะเป็นเดือนที่ทุกคนเข้าสู่โหมดพักสงบอยู่แล้วไงเดือนสุดท้ายของปี
ค่ะ
นะครับเงียบๆอยู่แล้วนะครับตลาดหุ้นไทยเองก็ดีที่ได้ลดความร้อนแรงลดมันก็ถอยลงมาแล้วนะครับเราก็ได้เวลาที่จะทยอยเก็บเพิ่มเพื่อปีหน้านะครับ
ค่ะ โอเค
ก็อดทนอยู่กับท่านอีกแค่เดือนเดียวพี่
ค่ะ
นะครับ
ถ้าคนที่ตกรถจะขอขึ้นรถตรงบริเวณไหนแบบไหนยังไงคะถามแทนนะฮะ
ผมว่า 1,400 ยังไงก็ได้เห็นอ่ะ ต่ำกว่า 1,400 ก็คงต้องได้เห็นด้วยนะครับ เราจะรอก่อนก็ได้ครับเพราะว่าในเดือนมกราคมเดือนธันวาคมเนี่ยตลาดมันซึมอยู่แล้วตลาดไม่มีปัจจัยเร่งอะไรเลยซึมอย่างเดียวนะครับต่างชาติเองเขาก็จะพักมือเราเห็นได้ชัดจากตัวตอน Thanksgiving อ่ะ พอต่างชาติเขามีงานเทศกาลปุ๊บก็เรียบร้อยเลยเงินก็ไม่เข้านะครับเดือนหน้าเนี่ยก็มีงานเทศกาลเยอะใช่ไหมครับก็น่าจะเป็นเน้นพักเป็นหลักมากกว่าแล้วในเมืองไทยเองก็วันหยุดเยอะ นะพี่ช่วง 10 ถึง 13หยุดรอบนึงแล้วก็ช่วงวันที่ 5 ก็หยุดอีกรอบนึง ช่วงปลายปีก็หยุดอีกนะครับตลาดน่าจะเน้นเงียบครับก็เราก็รอเก็บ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 ครับพี่เพื่อปีหน้าเพราะเดือนมกราคมผมเชื่อว่าตลาดจะปรับเพิ่มขึ้นได้แรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถ้าจ้องจะเก็บนี้น่าจะเก็บกลุ่มไหนแบบไหนยังไงคะคุณปิง
เหมือนเดิมเลยนะครับก็ผมเน้นไปที่หุ้นใหญ่ในเซ็ต 50อยู่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้พลังงานกับปิโตรเคมีกำลังลงมาเราก็เล็งต่อนะครับส่วนหุ้น IVL มันคงลงยากอ่ะแต่ถ้าลงมาคือเก็บอย่างเดียวนะครับ พอ PT กับ PTGC ถ้ามันลดความแพงลงมาเราเก็บนะครับ กลุ่มธนาคารพาณิชย์เริ่มย่อลงมาแล้ว BBL Tisco ก็เก็บแล้วมันมีประเด็นเรื่องนี้ด้วยนะพี่ รถเก่าแลกรถใหม่อ่ะได้ส่วนลด100,000อ่ะ ทิสโก้ได้ประโยชน์เต็มๆนะครับเต็มๆเลยเพราะว่ามันก็เท่ากับว่าสินเชื่อเช่าซื้อก็จะต้องบูมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทิสโก้รอบนี้มาเก็บเลยเพราะปีหน้าผมว่าฟื้นแรงแน่ๆนะครับยิ่งมีประเด็นเรื่องไอ้รถเก่าแลกรถใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ กลุ่มการเงินสวัสดิ์ MTC นะครับ แล้วก็ กลุ่มขนส่งทางราง BEM วันนี้ก็ลดระดับความแพงลงมากลุ่ม สื่อสารนะฮะก็มองไปที่ Advance นะครับ5G ปีหน้าได้ใช้กันเต็มที่ไหนจะมี iPhone ใหม่ให้ได้ใช้ด้วยอุปกรณ์ที่จะสนับสนุน เรื่องเกี่ยวกับการได้ใช้คลื่น 5G มันก็จะดีขึ้นนะครับในปีหน้า Advance ก็ได้ประโยชน์นะครับเพียงแต่ว่ากำไรปีหน้าของ Advance ยังไม่ฟื้นนะพี่ ปีหน้าก็น่าจะยังหดตัวจากปีนี้หน่อยเพราะปีหน้าค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ เนี่ยคือกลุ่มใหญ่ๆใน Set 50 ผมว่ายังไงเราก็ยังเก็บเหมือนเดิมนะครับถ้าจะเอานอก Set 50 ผมก็ยังคงเป็นพวกเดินเรือยังคงมอง PSL เป็นตัวเด่นนะครับส่วนตัวอื่นไม่ค่อยมีไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งหุ้นกลางหุ้นเล็กเท่าไหร่ในตอนนี้นะครับ
ก็หมายความว่า <coughs> หุ้นย่อในบริเวณนี้ก็น่าที่จะสะสมบางตัวที่คุณปิงพูดนะคะ
ใช่คือจะรอไปถึง 1,400 ก็ได้ครับมันโอกาสไปถึง 1,400 มันเยอะมากครับในเดือนหน้ามันไม่มี catalyst เลยไงพี่ไม่มีปัจจัยเร่งเลย
ค่ะ
ครับ
ปริมาณ volume ที่ออกมานี้เป็นอย่างไรบ้างคะคุณปิงที่ 70,000 กว่าล้านนี้เป็น volume อะไรคะ
น้อยแต่เดี๋ยววันนี้ถึงแสนล้านอยู่แล้วพี่
ค่ะ
เพราะว่าช่วงปลายตลาดเดี๋ยว MSCI ทำงานอีกใช่ไหมครับ
อ๋อช่วงท้ายตลาดปึ้ง
ตลาดก็จะปึ้งขึ้นมากลายเป็นแสนล้านซึ่งก็ดีจบๆกันไปสังเกตไหมครับเนี่ยว่าไอ้หุ้นที่เขาบอกว่าจะลดน้ำหนักมันลงมาก่อนเดี๋ยวดูนะพี่ปลายตลาดมันจะขึ้นเอา มันจะสวนทางกัน
ไอ้ที่เพิ่มน้ำหนักก็ลงเฉยเลยนะตอนนี้เดลต้าเนาะพี่เห็น
ครับ
ราคาก็ปรับตัวลดลง ส่วนทางด้านซีรีส์ซัดแล้วฮะคุณปิงทีเฟกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับ ผมยังไม่กล้านะครับพี่เพราะว่ามันคงซึมลงเรื่อยๆเลยนะครับให้หน้า short ผมก็ไม่ค่อยห้าวเท่าไหร่ผมไม่ค่อยชอบสวนเทรนนะครับก็รอลองอยู่ครับแต่ว่าต้องรอให้ตลาดมันลงมาให้มากกว่านี้ครับ
ก็รอสัก 1,400 ต้นๆเนาะ
ครับครับครับก็วันพุธแหละพี่วันพุธน่าจะได้
คุณปิง
action ครับ
ในส่วนของตัว Z ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ <coughs> ด้วยประการและเป็นเช่นนี้นะคะนักทุนเป็นปัจจัยจากต่างประเทศเป็นหลักเลยนะคะเรื่องราวของทางด้านมหาอำนาจโลกที่เขาปะทะกันอยู่นะคะระหว่างจีนกับสหรัฐนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะก็ต้องรอดูส่วนประเทศไทยนี้ มหาอำนาจปะทะกัน
มันจะมี มันก็คงไม่ได้ถึงขนาดเป็นมหาอำนาจนะครับพี่มันเป็นการปะทะกันระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่นะครับ <laughs> ก็วันที่2นี้มันจะมีเรื่องศาลรัฐธรรมนูญนะครับคิดว่า
ค่ะ
ไม่มีอะไร แม้ว่าจะไปดูกันที่ผมก็ไปนั่งพยายามไปนั่งแกะรัฐธรรมนูญมาตรา184กับ186แล้วนะ
ค่ะค่ะ
ไม่น่า จะผิดครับก็คาดว่า
ค่ะ
ก็นายกก็ยังคงเป็นคนเดิมอยู่เหมือนเดิม นะครับ
ค่ะใครที่ไม่ได้ขึ้นรถตกรถ จะรอขึ้นตรงบริเวณไหนก็ติดตามไปนะคะแล้วจะขึ้นรถคันไหน ก็เลือกไปส่วนท่านที่ขึ้นรถมาแล้วเขาถอยมาจะปรับพอร์ตไหมฮะคุณปิงคะหรือว่ายังไงฮะ
ไม่พี่ผม เรามีทุนตั้งข้างล่างแล้วเราจะไปขยับทำไมให้เหนื่อยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมคิดแต่เรื่องเลี้ยงลูกเรื่องเที่ยวอย่างเดียวแล้วพี่
อืมค่ะก็คือไม่ต้องถอยแล้วก็กระโดดออกนะฮะยัง
ไม่ครับไม่ครับผมมองปีหน้ามันจะต้องได้ดีกว่านี้ครับ
อื
ครับ
ม
ปีหน้าได้ดีครับพี่
ขอสักตัวสิสักตัวเด็ดเด็ดเด้
โอ้ยเราก็คุยกันแล้วเห็นไหมอ่ะคุณอาลกอะไรเงี้ยเห็นไหม
อะไรคะ
สวยจะตายพี่
หุ้นอะไร
นี่ไงคุณ IVL ไง
อ๋อ เฮ้ย
สวยจะตายเห็นไหมเก่งมากเลย
IVL ขึ้นมาแล้วอะ มันขึ้นมาแล้วอะขึ้นมาแล้วค่ะคุณปิง
นะ เอาเรามาตั้งแต่ข้างล่างพี่ รอบเนี้ยโอ้โหยิ้มหวานมากเลยเนี่ย IVL
IVL นะฮะก็
ครับ
ดันดันกดกดอยู่ที่บริเวณ 28 กับ 30 มาโดยตลอดวันนี้ก็ปึ้งขึ้นมา ปึ้งวันแรกเลยขายเพนทิ้งมาเนี่ย
ครับ ครับ
ฮะ คุณปิง
อะไรนะครับพี่
ปึ้งมาเก็บมาโดยตลอด 30 บาท 31 บาทขายเลยมั้ยเนี่ย
โอ้อย่ารีบร้อนเลยพี่ปีหน้าต้องได้ดีครับพี่
ทำไมถึงมองว่า IVL จะได้ดีคะ
มันก็ได้ดีทั้งตลาดไงพี่ใช่ไหมแล้วเราก็มองธีมใหญ่ commodity มองปิโตรเคมี มอง West Texas ไป60-65 เหรียญต่อบาร์เรลมัน ต้องได้ดีพวก spread เพชรมันต้องขึ้นตามสิใช่ไหม ก็
IVL
ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่ครับปีหน้าต้องได้ดีครับพี่
IVL 30 ปีนี้ปีหน้าเท่าไหร่เนาะราคาเขาออกมาหรือยังพี่ก็ยังไม่แน่ใจ ราคาหุ้น
ครับ
ค่ะนั่นก็เป็นบรรยากาศในส่วนของทางด้านคุณปิงนะคะก็ยังมองว่า
ครับ
ตลาดปรับฐานมาก็ดีนะคะก็ดีจะได้แบบมีโอกาสในการที่คนที่ตกรถจะได้ขึ้นรถ
มันจะได้ลดความร้อนที่มันร้อนเกินไป2 ปีที่ผ่านมาเกินไป
เดี๋ยวหม้อแตกเนาะ
ใช่ไม่ดีหรอกค่อยๆค่อยๆขยับดีกว่าไปอย่างช้าๆ slow but sure พี่
การที่จะดับความร้อนมา การโค้งตัวลงมาของตลาดนี้ สิ่งที่นักลงทุนต้องมอนิเตอร์คือ fund flow หรือว่ามอนิเตอร์อะไรคะ
ผมไม่ค่อยอยากให้มอนิเตอร์นะพี่ <laughs> ผมอยากให้ปิดหน้าจอ อย่าไปยุ่งมันเลยตลาดมันต้องมีขึ้นแล้วก็มีลงถูกไหมครับเพียงแต่ว่าเรามั่นใจแล้วใช่ไหมว่ามันพบจุดต่ำสุดไปแล้วถ้าเรามองมั่นใจว่ามันพบจุดต่ำสุดไปแล้วอ่ะเราแทบไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยเพราะเรามีหุ้นแล้วใช่ไหมครับ เราจะไปดูมันให้เครียดทำไมอ่ะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงของมันทุกวันอ่ะเราก็ต้องมองกันที่ธีมยาวๆเชื่อในแผนการระยะยาวนะครับ
ค่ะ จ้ะ ของคุณปิงเหมือนเดิมเนาะเชื่อในแผนการระยะยาวนั่นเองนะคะนักลงทุนที่ติดตามก็
ครับพี่ ครับ
ไม่ต้องตื่นเต้นตกใจนะคะก็คือลดความร้อนแรงของตลาดหุ้นไทยนั่นเองนะคะ
ครับ
อ่ะก็เป็นจังหวะที่ดีขอบคุณมากเลยนะพี่ปิงค่ะ
ครับพี่ครับครับสวัสดีครับพี่
ค่ะก็เป็นไอเดียของคุณปิงนะคะยังเชื่อนะคะเชื่อว่าตลาดในปี 2564 จะดีกว่าปีนี้แน่นอนใครที่ขึ้นรถมาตรงบริเวณ 1,200 ถ้าหากได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าก็ยังอยู่บนรถต่อ ส่วนนักลงทุนที่ยังไม่ได้ขึ้นรถถอยมารอบนี้ คุณปิงก็แนะนำหุ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าจะเป็นทิสโก้เมืองไทยสวัสดิ์แล้วก็ในส่วนของ BBL หรือว่า Advance แล้วก็หุ้นเรืออีกตัวหนึ่งที่ถอยมาก็คือ PSL นั่นเองนะคะก็สามารถที่จะ ขึ้นรถหุ้นที่คุณปิงได้แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะตลาดก็ดับความร้อนแรงนะเพราะว่า indicator ต่างๆนะ RSI ต่างๆนะฮะต้องถือได้ว่า overbought นะคะก็คือ มีการซื้อบริเวณเขตซื้ออย่างเยอะสำหรับตลาดหุ้นไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อลดความร้อนแรงแบบนี้อย่างนี้แล้วนะคะวันนี้เองนะคะวันจันทร์พอดีทางคุณจุ้ยจรณเวทมาไม่สะดวกก็เลยต้องขออนุญาต เชิญคุณบ๊วยคุณ